ฮัลโหล สวัสดีจ้า มื้อนี้กะสิพากันไปเก็บเห็ดเนาะจ้า ประเทศอังกฤษเห็ดออกแล้ว อันเพื่อนร่วมทาง <laughs> เลี้ยวรถพอดี นั่นแหละ กะสิมา กะไปลุ้นกันว่าสิได้บ่ ได้บ่ได้ก็บ่รู้ละ ถ่ายไปก่อนแล้วตอนนี้ นั่นแหละ โอเค มื้อนี้ก็ไปลุ้นกันจ้า ไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ด ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมาน
ขามันลึกอยู่เนี่ย เห็นไหม
มอดมันหนาจี
ใช่ เนี่ย ก็พออุตุอิติ ดอกแรกแหกหมาน โอเค
ไหนโชว์หน่อย
นี่ค่ะ อุ้ย มันลึกอ่ะ ว้าย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอะ
ขามันแม่ยาย กำลังโผล่เลย ลึกๆ อุ้ย สวยมาก
นี่ที่คะ อุ้ย น้องน่ารักมากเลยอ่ะ ว้าว
ผึ้งอะไรเนี่ย
อันนี้เกาลัดหรือเปล่า
ใช่ไหม
แล้วฉันพูดผิดอีกอ่ะ ดูดิ
เออ สวย
ท้องมันก็ยังสวยอยู่
เพอร์เฟกต์
โอเค
งามงามงาม เอา หมานอยู่ หมานอยู่
มันก็พอได้อยู่
สวย ดอกน้อยบัดนี้
<laughs> น้อยคือเห็ดเข็มอะ
<laughs> เออ คืออยู่
จริง
สวย
มึง เดี๋ยวกูเอาถุงอีกถุงนึง
เจออีกหนึ่งดอก
แต่อันเนี้ย
สวยๆ อุ้ย กำลังงามๆเลยยาย อ่อนๆเลย
เห็นไหม
ดอกที่สอง
โอ้ จะได้เห็ดเนย โอ้ย นี่เนย อันนี้เหรอ
ใช่ เอาอยู่บ่ อย่าบอกเรื่องงัดขึ้นมาแล้ว
งัดแล้ว
นี่ นี่ตัวนี้
เฮ้ย นั่นพึ่งหมดเลย แล้วมาอีก พิมพ์ พิมพ์ดูข้างหลังมาทางนู้นนี่
อันนี้ได้อยู่นะ
เนี่ย พิมพ์รู้ไหมว่าแฮมสลี่อ่ะ
เออ
มันขึ้นแบบนี้แหละ มันจะมืดๆแบบนี้แหละ แฮมสลี่
ดอก
เนี่ย อันนี้คิดว่ารอยกระรอกพิมพ์
เนาะ
มีมีดไหม
อุ้ย มันเพิ่งขึ้น
มันเพิ่งขึ้น
แต่ว่าเราไม่ค่อยมา เราก็เอาได้คำหนึ่ง จ้า อ่อนๆ อ่อนๆ
ขนาดมันกินกูยัง
กำลังโผล่ เอาเลยจ้า เพราะว่าป่านี้เราไม่ค่อยมาเนาะ
แต่ว่ามันจะห่างๆอ่ะ
มันเพิ่งออก กำลังอุปุอุปิเลย อุ้ย สวยงาม สวยงาม อุ้ย คู่แฝด สอง สาม
ถ้ามันไม่ชมพู ไม่โอรสไม่ชมพู นี่ไง ใช่ไหมที่มึง
ใช่ ใช่
ป่าเห็ดผึ้ง
หนึ่ง
โอ้ แต่คือพวกนี้ขาสวยนะเว้ย ขาอยู่ข้างใน เห็นไหม ขาอยู่ข้างในเนี่ย
สอง อุ้ย
เอาดอกนั้นสวยกว่า ซุมนี่โผล่ๆแม่นบ่
โอ้ย มุด
อีหยังนี่
มุด มุด จังหวะ
อย่าว่าคือเด้อ
แม่นบ่
บ่แม่น หากแม่
ปาดยาย เลิกแฮง ต้องมีดงัดวะ มันแน่นอะ
มันลึกไง
ปาด ปาด
โอ้ย อีหลาเขา
งาม
งามเนี่ย อุ้ย ขา
ขาเจาะเลิกๆ เจาะเลิกๆ เสียดาย
ไม่ได้
ปาด เดี๋ยวๆ เขาก็หาเห็ดเหมือนกัน ฝรั่งคนนั้นน่ะ เขาถือถุง
แต่ว่าเขาเหมือนไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่ เดินมาลูๆนะใส่เฮาแม่
ปาด โซ่กอก อุ้ย นายยาย
ขนาดกูลึกแล้วนะเนี่ย อุ้ย อีหลา
ปาด
เดี๋ยวๆ อันนี้จะรอดกินเหรอ
เพอร์เฟกต์
มันความสวยกูหมดเลย กูแต่งมา
มุด ปาด อุ้ย มีรอยเจาะนิดนึงทางนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ปาด
เนาะ กูสิบ่เอาเสียมหน่อยว่าสิบ่ เดี๋ยวขอโทษนะ
โอ้ย ไม่เป็นไร ปาด ได้ไหม
ได้ แต่ว่า
อุ้ย อุ้ย อื้อหือ พี่น้อง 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 มันโพดมันเหลือเห็ด โคตรเห็ดใหญ่มาก
มันลึกไง เอานี้ใส่กัน รูปไม่สวยเลย
มันเป็นแฝดกัน ปาด นี่ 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 นี่
เอานี่
สวยงามจ้า
เอ้ย
เบิ่งหน้าคนงัด <laughs> นอนงัด
แต่งหน้ามาด้วยนะ แต่งหน้ามางัดเห็ด
อุ้ย อ้วนนะขาน่ะ อื้อหือ สวยมาก
อันนี้น้อยโพดเอ้ย
บอกไว้ บอกไว้ เอาสวยอยู่นะ
ก้อนอ้วนอยู่นะ ได้ก้อนอยู่นะ
นี่ เออ สวยงาม
วันนี้ไม่ได้จ่ายค่าจอดรถอีกต่างหาก
เออ อุ้ย มันติดกันอ่ะ อุ้ย เอาไปเลย
ไปเลย อุ้ย มึง ถ้าอีกสักหน่อยอ่ะมึง
แม่น ปาด พุ้นน่ะ ขาคุณนายคุณหยัง
ไม่ กูจะไปเดินดูก่อน
ขา ปาดขา อือหือ อ้วนตะปุตะปิ
อุ้ย เห็นว่าตาฮักอ่ะ
งามมาก
มันเหมือนเห็ดคนญี่ปุ่นเนาะ
เนาะ
นี่ใจยาก นี่ใจยาก
อุ้ย กำลังโผล่
ไก่ซุ่มหมูผิดเนาะ
แม่น
คือมันไม่ไกลไปไหนเลยอะ
กำลังพอดีคำ
อันนี้มันคือกันบ่
แม่น ว้าย ว้าย เอาเก็บแล้วสัน อุ้ย
กูกำลังสิตื่นเต้นเดี๋ยว สายตากูกำลังทำงาน
แข็งๆเลย
ที่มึงไปน่ะนะ
แม่น นี่ไง
อุ้ย เลิศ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 
ได้อยู่นะ อุ้ย นั่นไง อยู่ข้างหน้านะ
เห็นเนี่ย
เห็น เห็น ฝรั่งเดินผ่านไปได้ยังไง
แบบเนี้ยกูกล้าเลย เนี่ย เห็นไหม
โอ้ย ขาสวยๆ อ้วนๆ จ้า โอ้ย หมุนป่าหมุนดงพี่น้อง เออ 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 โอ้ย
อุ้ย ตาฮัก
สวยงามจ้า อีกดอกหนึ่ง เสียงหอบ อุ้ย แฝด
อุ้ย น่ารัก
สวย จ้า
เนี่ย พิมพ์เสื้อบอมันไกลๆ ถืกทางน่ะ
ได้อีกดอกหนึ่งจ้า กำลังโผล่จ้า คันบ่เก็บก็บ่ทันกะลอก งามอยู่ งามอยู่ อุตุกอุติ อ่อนๆ เลยจ้า นี่ ผึ้งเนย โอ้ย เห็ดอันนี้งามงามพี่น้อง มันหากินบ่ได้ คันกินได้คือสิดี โอ้ย กำลังอ่อนๆ สวยๆ เลยจ้า ผึ้งเนย มื้อนี้ได้เห็ดผึ้งหวานบ่หลายกะเห็ดผึ้งเนยไปแล้วกันจ้า พ้อผึ้งหวานอีกแล้วจ้า กำลังอ่อนๆ เลย นี่ไง อุปุอิปิ ดอกที่สอง อันนี้ได้พอดีคำ หากเพิ่นอยู่เลิกเนาะจ้ะ นี่ ดอกระคำสวยงาม กำลังโผล่ นี่อีกหนึ่งดอกจ้า สวยงาม
ว่ามันอยู่ใกล้ๆ กาลิก
ใช่ นี่ไง สวยงาม เฮ้ย อะไรนะ สวยๆ ดอกหนึ่งจ้า กำลังโผล่เลย ต้องฟ้าวเก็บเอาจ้า บ่ซั้นบ่ทันกระรอก นี่คันบ่เก็บเอาก็บ่ทันกระรอก กินสะมุนเบิด
ซากเห็ดอะ แต่อย่างนี้พิมพ์ว่ามีดตัดหรือนั้น แต่แทะว่ะ เนี่ย แทะ
แทะ
เราจะไม่คน ก็กูเบิ่งดีๆ ก่อน
อะ
ข้างล่าง แล้วกูซุปนี่กูเอาแม่กูว่ากู
อิ๊ว ตายยกกลุ่มเลยว่าตีคันเก็บเห็ดเบื่อ พี่น้องเอ้ย แม่น อีหลี มือดำดำ บ่ได้ใส่ถุงมือ โอ้ย อ้วนๆ เลยจ้า หนึ่งแล้วก็สอง กำลังโผล่เลยจ้า สองดอก โอ้ย กำลังโผล่จ้าพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เบิ่งขาเพิ่นเนี่ย ประกวดนางงามไม่ได้นะเธอน่ะ ขาเธออ้วนเกิน <laughs> นี่อีกจ้า โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ อุ้ย กระเด็น <laughs> ได้อยู่ กำลังโผล่ กำลังโผล่ โอ้ย เบิ่งขามันพี่น้อง ป๊าด สวยงามอีกแล้วจ้า แม่น โอ้ย เบิ่งขา ดูขาสิคะ ป๊าด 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 ป๊าด
รู้ว่ากูจะละขนาดไหน รีบ
สวยงามจ้ะ สวยงาม กำลังโผล่จากดินเลยจ้า ป๊าด ป๊าด พี่มัดดูขา ดูขาสิ ดูสิ Oh my goodness
ไอ้เคมันขี้เกียจล้างไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ น่าจะ
ล้างแล้วเราไปเก็บไหม ถามมันดู
งามแฮง เบิ่งขาแน่ โอ้โห นี่ โอ้ย สวยงาม คันบ่เอาก็บ่ได้ คันบ่ซั้นมารอบหน้าบ่ทันกะรอกพี่น้อง เออ นี่จ้า หนึ่งคำ
รอยมีด น่าจะดอกใหญ่อันนั้นน่ะ
ใช่ ดอกใหญ่ก็บ่ทันฝรั่งพี่น้อง คนโปแลนด์โปเลินมาเอาเบิดแล้ว
ใช่ ใช่
ฝาแฝดอีกแล้วจ้า แฝดน้อยหอยสังข์ สวยงาม สวยมาก ว้าย ปาด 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 อุ๊ย มีดอกเล็กด้วย
มีด้วยเหรอ
เป็นแฝดอะ สูนแล้ว คันบ่เอามันสิเน่าเด้นี่ อุ้ย เดี๋ยวกบได้ นี่ไง
อันนี้เล็ก
ปาด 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 พี่น้อง ให้ข่อย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ยืมมีดแน่พี่มัด เอา
มา
อุ้ย กิ่ง
นี่เห็นไหมมันโบ
โอ้ย โอ้ย สวย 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 โอ้ ใหญ่
โอ้ เลิศ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ได้อย่างงี้สักแบบ
ไป ไป ปิดรูไว้จ้า ดอกที่หนึ่ง นู่นนู่นข้างล่างเต็มเลย
สวย ฝรั่งมาไม่ถึง
สอง
โอ้ เดี๋ยวกูไปเอาขามันก่อน โอ้ ห้องน้ำว่ะ เห็นอันนั้นแล้ว กูตรงนี้
นู่นอยู่ข้างหน้าอีกพี่มาร์ท
ใช่ กูดันลืมมีด
เอา ไม่มีมีดเหรอ
มีดอยู่นั้น กูไม่ได้ถือ ก็คิดว่าจะได้
ปกไว้ ปกไว้ นี่จ้า โอ้ย เน่า อันนี้ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวกูเดินลง
ดอกหน่อยๆ กำลังโผล่พี่น้อง นี่ กำลังโผล่เลยจ้า เจอแล้วเอาเลย ไม่งั้นไม่ทันกระรอกนะจ๊ะ สวยงามเก๋ไก๋สไลเดอร์ อ้วนมาก
มันอ้วนขาข้างล่าง
เจ้าเห็นบ่ แนมขึ้นไปคลองน้ำ
ไหน
นี่ มองขึ้น
ยังไม่เห็นนะ
เห็นไหมน่ะ
ไหน
ต้องใช้มีด เดินขึ้นไปจะเห็นสวยมาก
ฉันเห็น
สวยๆ จ้า
อยู่ตรง
เฮ้ย โอ้ย งามแฮง งามแฮง
แล้วเว้ย
แน่พี่น้อง พี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย ปาด เบิ่งฮากมัน ปาด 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 พี่น้อง ใหญ่มาก โอ้ my goodness ปาด อื้อหือ หักบ่ เออ ได้อยู่ โอ้โห ปาด ใหญ่แฮง สวยงามมากจ้ะ อ่อนๆ เลย พี่น้อง อื้อหือ นี่จ้า กำลังโผล่ กำลังโผล่ตะเมาะตะแมะเลยจ้า อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่เด้อ ได้อีกแล้วจ้า สวยงามค่ะทุกคน เห็นไหมจ้า อีกหนึ่งดอก โอ้ย ว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้อง มาได้บัดสิเมือ บัดนี้มาเด้อขวัญเอ้ย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะ สวยงามจ้า เห็นมาอะไรไหมคะทุกคน ปาด สวยงามอีกแล้วจ้า โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะ <laughs> เห็นไหมล่ะ ผลงานของเรา เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งเนยจ้ะ รวมมิตรสลิดสลัด เบิ่ง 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 ที่แรกว่าสิบ่ได้เห็ดเผิ้งหวานหลาย ว่าสิบ่ได้เห็ดเผิ้งหวานหลายก็ได้เป็นเห็ดเผิ้งเนยเนาะ บัดสิออกบาดนี้ โอ้ย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะ <laughs> มันหมานจ้า ผลงานของเราวันนี้ เออ เลิศ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งเนย เผิ้งหยัง เห็ดไข่หมอกไข่มุก เลิศๆ เก๋ๆ ได้หลายอยู่จ้า มื้อนี้ก็ได้ เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ โอ๊ย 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 ใหญ่แฮง บอกเลย เบิ่งดอกนี่ อ้าย สุดยอด โคตรเห็ด เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง หมุนป่าเห็ดหัวหยุงหัวหยอง แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ได้หลายอยู่จ้ะ โอเค ไป ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอจนจบนะจ๊ะ กะนั่นล่ะจ้า ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ไปละจ้า บ๊ายบายจ้า